โอเคครับผมกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ช่องหนึ่ง Racing V สอง นะผมอ่าซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า รถเราเนี่ย น้องฟามิโก้เริ่มทำวันไหนนะทุกคนคือ เฮียเราเรียกว่าน้องฟามิโก้ไม่ช่องเก่าเราบินแล้ว เออฟังน้องฟามิโก้แหละซึ่งวันนี้เราจะมาเริ่ม อี พี ศูนย์ของน้องฟามิโก้กันนะผมนั่นก็คือเครื่องของมันอยู่นี่ นี่ดูเครื่องมัน เดี๋ยวนี้เราจะเอาเครื่องไปทำกับเกียร์เลสซิ่งนะทุกคนให้ทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนแล้วค่อยไปดูคลิปนี้นะครับผมทุกคนไป เฮียผมกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ช่อง หนึ่ง Racing V สอง นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ย เราได้มาทำการต่อจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้ทำการเอาเครื่อง มาให้เกียร์เลสซิ่งแล้วนะผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ มาถึงบ้านเกียร์เลสซิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาตื่นกันยังนะทุกคนเออไป ทำการเคาะประตูเรียกเขานะคุณนี่ก็เป็นเครื่องของเรานะ นะเครื่องเรานะเดี๋ยวจะ ขอเรียกเขาว่าเขาตื่นยังนะครับผม ฮัลโหล Good Good morning ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับนะคุณ ก็เดี๋ยวเราว่าเปิดหน้าต่างเดี๋ยวเคาะหน้าต่าง ฮัลโหล ฮัลโหลแม่งโทรดีกว่า <laughs> โทรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวโทรก่อนนะทุกคนเฮ้ยเปิดได้เนาะ ฮัลโหล แม่งไม่มีใครอยู่อ่ะที่ห้องนอนในฉัดวะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวโทรหาน้องเขาดีกว่านะทุกคนไป
Two thousand years later.
อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมได้ปลุกเกเรซิ่งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับผมเกียร์เลสซิ่งครับผม
อ่าแนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเกียร์เลสซิ่งครับ
อ่าชื่อเกเรซิ่งแต่ว่าใส่เสื้อของใครนะ
พี่เล็กครับพี่เล็กเสมอ
เล็กสมุยยานยนต์นะครับโอ้โห แบบพวกเอ่อคอลเลคชันเขาเพิ่งสดๆร้อนๆนะ
ครับผม
ถ้าพี่เล็กเห็นคลิปนี้ก็สปอนเซอร์ผมหน่อยนะตัว <laughs> โยโยโยแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จะให้ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราได้เอาเครื่อง
เออ
ของน้องรู้ไหมว่ารถพี่คันนี้ชื่อว่าน้องอะไร
น้องอะไรอะ
น้องฟลามิงโก้
โอ้
โอ้เป็นไงเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม
โอ้
รู้ไหมว่าทำไม
โอ้
รู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงตั้งชื่อฟลามิงโก้
ตายแล้ว
เคยดูวันพีซไหม
เออ
มันมีโดฟลามิงโก้อ่ะ
เออตัวหนึ่ง
เออพี่ก็ตั้งชื่อตามโดฟลามิงโก้เลยเพราะว่าพี่ชอบตัวละครนั้น
แล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกับรถอ่ะ
นี่เป็นไง ก็เอามาตั้งชื่อรถไง
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาถามน้องเกียร์น้องเกียร์เห็นสภาพเครื่องแหละตอนแรกที่คิดไว้ที่คิดไว้กับความเป็นจริงคิดว่าเหมือนกันไหม ที่คิดไว้เป็นยังไงที่คิดไว้ที่พี่บอกเคยบอกไว้เออเกินไหม
มันก็ดีกว่าที่พูดอะนะ
เออมันแห้งไหมคิดว่ามันแห้งมันเปิดมา
แห้งแห้งแต่ว่าดูจากสภาพถ้าไม่ล้างน้ำยาทีน่าจะเน่าน่าดูนะ
เออไอ้นี่ผมล้างน้ำยาเออสจ ที่เขาไม่ได้จ่ายวะ
เอ้ยไม่เป็นไร
เออ เอส เจ สิบสองอ่ะผมล้างไป
อะไรนะอะไรนะ
เอส เจ สิบสองเออ
เออ
น้ำยาสอจอแหละเออ
อืม
ก็สปอนเซอร์ได้นะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้ออะไรบ้างครับเมื่อกี้รื้อชุดหัว
รื้อชุดหัวแล้วก็ชุดคลัตช์นะครับแล้วก็ชุดกลาง
ชุดคลัตช์นะครับผม อ่า
รื้อหมดจบเลยเสร็จแล้ว
แต่ จะผ่าเลยเหรอ
ผ่าเลยสองทีแป๊บเดียว
จริงเหรอกี่นาที
เออรื้อแป๊บเดียว
ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะผ่าชุดหัวก่อนไม่ง่ายสุดหรือว่าเราผ่าคลัตช์ก่อน
ผ่าชุดหัวยิงสองทีเสร็จแล้วเนี่ย
โอเคครับน้องเกียร์เริ่มเลยครับ อ่าขั้นตอนแรกเราจะถอดอะไรครับคาบู
เออถอดขบวนไอ้เหี้ยลืมสัตว์จะยิงอย่างเดียวเลยเนี่ย
อ่า <laughs> โอเคนะครับอ่าน้องเกียร์พูดเลยครับ
เดี๋ยว เราตอนนี้เราได้ทำการรื้อคาบูแล้วก็ถอดน็อตทุกอย่างโซ่ลาลิ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้เราจะเอาฝาขึ้นมาแล้ว
อ่า ว่ามันจะเป็นสภาพยังไงนะอ่า
<laughs> เขาเหมาเน่าแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวดูนะครับอ่า
อุ้ยโอ้โห
ปุ๊บ โอ้
เหี้ยแม่งขี้เกลือทั้งนั้นเลยเนี่ยเหี้ยโอ้โหบานเลย
เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าต้องก็มาดูกันครับก็มาดูตรงนี้คืออะไรครับน้องเกียร์ขี้เกลือ
ขี้สนิมเลยพี่
ขี้สนิมนะครับ
เปล่าค้างเปล่าวะ
แล้วก็มาดูเดี๋ยวดูวาล์วครับดูชุดวาล์ว
ค้างมาเนี่ยเปล่า
เฮ้ยไอ้นี่วาล์วเดิมทำไมมันเล็กเล็กอย่างวะเกียร์
เล็กดิ นี่วาวค้างมาเนี่ย
ชัดเจนไหม
โอ้วาวค้างเลยอ่ะโอ้
นั่นไงใช่ครับเอาเสื้อออก
เดี๋ยวเตอ
ซาวซาวซาวออกมา สามสองหนึ่ง
อาจจะต้อง
ผ่าล่างไหม
ยกหมดเลย
จริงไหมเนี่ย
จบจบ เออ
เอ่อลูกลูกความไหมยัง ลูกเดิมไหม
น่าจะ standard นะ
อ่าเดี๋ยวดู standard นะทุกคนเฮ้ยแต่แม่งลูกเล็กอ่ะแบบ
เดียวไม่ใช่มันใหญ่อะไร
ลูกเล็กๆเมื่อเปลืองน้ำยา
เออ
เออ
แต่แต่ส่วนมากคนขับรถดีๆรักษาดีๆมันก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะส่วนมาก
โอเคนะครับตอนนี้เราได้ทำการรื้อชุดหัวแล้ว
ถูกต้อง
เสื้อฝาต่อไปจะเป็น
รื้อทั้งเครื่อง
เอ่อรื้อทั้งเครื่องจบ
ง่ายสุดแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่จบ
อืม
อืม โอเค ต่อไปตรงไหนต่อ
หรือฝักจานไฟก่อน
เดินฝั่งจานไฟก่อนโอเค ครับตอนนี้เราได้ผ่ามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพดูสภาพก่อนนะ
ดูสภาพก่อน
อันนี้คือจะใช้อะไร
น้ำยาที่ผมเอ่อ
ที่ก็ขึ้นมาเอง
คิดค้นขึ้นมานะครับ
เอ่อดูดูเอาดูดูสีกันดูสี
เออดูสีกันดูสีกันอันนี้อันนี้ใช้มาแล้วใช้มาแล้วก็เลยยังยังใช้ได้อยู่
สีอะไรสีอะไร เอาจะมาแล้ว เดี๋ยวดูนะตรงนี้สีอะไรนะสีดำๆอ่าดูดู
สีดำๆเนี่ยดูดีๆนะแต่เดี๋ยวกลายเป็นสีเทาเลย
เอ้ยจริงไหมเนี่ย
เออพูดจริง
เฮ้ยเฮ้ย ไม่อวยนะไม่อวยนะ
ไม่เว้ยไม่เว้ย
ไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีดนะ
เออ
อ่าอุ้ยทุกคนดูดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของเจของแท้ นี่เอ้ย
เออเอ้ยเอ้ย
แฟบไหมเนี่ย
ไม่แฟบ
เป็ดเป็ดโปไหมเนี่ยเอาไม่ใช่โปนะไม่โปนะ
ไม่โป เออไม่มีกลิ่นน้ำยาเป็ดโปไม่มี
เฮ้ย มีกลิ่นไหมทุกคนเดี๋ยวผมนะ
นิดนึงนะครับจะมีกลิ่นเคมีนิดนึง
อืมกลิ่นสารเคมีนิดนึงแต่มันก็ไม่แรงเท่าไหร่ที่เขาใช้เป็ดนะ
อืมใช่เป็ดแรงกว่านี้
เอาถามน้องเกียร์นะว่าเป็ดกับผงซักฟอกที่เขาเอามาผสมกันกับเบนซินเนี่ยมันใช้ได้ไหม
เคยใช้แล้วอ่ะเคยใช้แล้วแต่ว่าขี้เกลือขึ้นว่ะ
ขี้เกลือขึ้นเหรอ
<coughs> แต่เขาว่าดูแลดีมันก็ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมว่าไม่รู้อ่ะ แต่เจอน้ำยาตัวนี้จบแล้วเจอน้ำยาตัวนี้จบว่ะ
ผมไม่ถนัดไม่ถนัดอ่า อันนี้ยังไม่ออกมาขายใช่ไหม
เออตอนนี้
อ่าแต่ถ้าออกมาขายเมื่อไหร่ก็ติดต่อได้ที่ เฟซอ่าไกรวิทย์ขนอมนะ
ครับผม
อ่าข้ามฝั่งบ่อยก็ไม่ค่อยเจอตัว
อืมเจอไม่ค่อยเจอหรอกอันนี้อันนี้นัดคิวมานะอันนี้นัดคิวกันมา
ข้ามฝั่งบ่อย เอาเอาถามหน่อยว่าเนี่ยกว่าผมจะได้เนี่ยเครื่องตัวเนี้ยทำเปิด
โอ้เป็นเดือนแล้วล่ะ
ไม่ใช่เป็นเดือนกี่เดือน
สองเดือนสามเดือนนะ
สองเดือนทุกคนกว่าผมจะนัดมาได้นะสองสามเดือนอ่ะ แล้วผมแบบนัดผมไม่ได้นัดแบบ อาทิตย์หนึ่งนัดทิ้งนะผมนัดหลายวันอยู่นะทีเลยนะ
อืม
แต่ว่าเราอะไรเราอู้เราเป็นคนเหนือเนี่ย
ใช่เป็นอู้แล้วอู้แล้วเหนือ
เออ เดี๋ยวเราค่อยล้างทีเดียวเราค่อยล้างทีเดียวไม่เราพาก่อน
เออ เอ้ยไม่ต้องนี่ไม่ต้องนี่เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดให้ดูก่อน
อ่าเอาผ้าเช็ดเลย
เออผ้าเช็ดให้ดูก่อน
เดี๋ยวดูนะ นี่ดูดู
ไม่ต้องน้ำไม่ต้องน้ำน้ำเปล่าก็หลุดเลยอะน้ำเปล่าในร่วงเลย
เออ อันนี้ยังไม่อันนี้ไม่โดนหนักนะ
อ่ะ อ่ะ
ของแท้นะคุณ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้นี่
เออ เออ ยังไงใส่กิฟต์เหมือนเหมือนใหม่เลยแต่ว่าเราอาจจะล้างไม่ได้สะอาดทั่วถึงแต่มันอย่างนั้นก็ดีกว่ามีคราบเหลืองเงี้ยตกค้างดีกว่า
ใส่ไหมใส่ไหม เออใช่ นี่นะทุกคนอ่าโอเค
ยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาผ่าเครื่องกันเลยเดี๋ยว
พาพากันต่อพากันต่อไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ
เออ เดี๋ยวเลือกฝั่งคลัตช์ก่อนนะครับ
โอเคครับ อ่า อ่าตอนนี้เรามาดูที่ฝั่ง
ฝั่งคลัตช์
ฝั่งคลัตช์อ่าฝั่งคลัตช์เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
แดงจีเลยพี่จ๋าเจอน้ำยาผมไม่ได้ร่วงหมดแล้วเนี่ย
อ่า อ่าดูดูดูสภาพก่อนดูสภาพสภาพเมื่อกี้ว่าพอได้ไหม
ได้แต่ว่ามันสกปรกไง
อ่า ตกปกอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ
เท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 
ทดลองน้ำยาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับแดงครับแดงครับแดง
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเป็นคราบแดง
สอบแล้วทดสอบ
คราบแดงคราบอะไรคราบแดงไม่ใช่คราบไหมนะใช่ไหม
มันก็ไม่นะมันเครื่องขาดอะ
อ๋อมันเครื่องขาด
แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะออกดีมันมีเนียมหรือเปล่าเพราะว่ามันมันก็มีเนียมกันนี่หว่า
อืมมีเนียมเนี่ย
เออ
ผ้าเช็ดเราดูครับ ฟ้าเป็นไง เหมือนเบิกศูนย์ไหมไม่เหมือนหรอกแต่มันก็ยังดีกว่า
ไม่เหมือนหรอก โอเคเดี๋ยวรื้อออกเลย
<laughs> นี่ขาไหม โอเคเดี๋ยวเราเลือกออกเลยคือขากดอ่ะ อันนี้ต้องยิงไหม อันนี้แม่งน็อตทำไมมันใหม่ยังมันเกียร์น็อตเปลี่ยนไหมเนี่ย โอเคครับตอนนี้ ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับเมื่อกี้
หรือแข็งอะ
แข้งกลางนะครับผม ข้างในแต่ผมแง้มดูนะครับ อ่าก็สภาพคือ หน้าเป็นไงครับ
แดงจัด
ดำไหมครับ
ดำจัด
ดำไม่เท่าไหร่แดงด้วยครับ อันนี้คือสภาพเครื่องคือธรรมดาตามการใช้งาน
ตามการใช้งาน
ทั้งรอยไหม้รอยสนิมรอยแดง
ใช่
ครับผม
ต้องถอดหกเหลี่ยมก่อน
ฝั่งนี้ใช่
ใช่
ดาวอะ
ไม่ต้องห่วงเรามีครบ
ดาวอยู่ ครบจบที่นี่อ่ะ
มีหมดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ลืมไปต้อง
ทำยังดูไหม
ส่วนมากปั๊มน้ำมันเครื่องมันก็มีปัญหา ถอดมาไม่เห็นทีนี้
รัวร่วง นี่นี่มีตัวนี้
เออผมผมเลยเลยวะไม่ใช่เฮียแล้วไงคันนี้ไม่มีป่ะ
มีติ๊กเกอร์
แกเคยลื้อมาแล้ว
สวย
เออมันไม่มีบูธเนี่ยมันจะมีบูธน้ำมันตัวเล็กๆอยู่อันนึง
อ๋อ
เออ
ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเผื่อมันพัดดูดีๆก่อนนะเราอาจจะไม่สังเกตก็ได้นะ
มันอาจจะอยู่ในน้ำไง
เออ
เออ
นั่นไงเฮียพูดถึงเจอเลยอ่ะยังไง
เจอไหม อ่าไม่เคยนะทุกคนถือว่าผมโชคดีอ่า
ไอ้เฮียเออตอนแรกก็นึกว่าไม่เห็นเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเคาะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปเลย อ่า
เราจะเคาะเคาะอย่างเอาเบาๆก่อน
อ่าโอเคครับหลังจากที่เราได้รื้อไม่ได้รื้อดิผ่าทั้งเครื่องเมื่อกี้ หลักๆก็คือสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนคืออะไรบ้างครับ ก้าน
เปลี่ยนก้านครับ
อ่าก้านเพราะว่าไหนๆก็รื้อไปแล้วก็เปลี่ยนเลย
อืมจบจบ
แล้วก็ ชุดอ่าหลักๆก็จะมีเป็นพวกเสื้อฝาอันนี้อันนี้ไม่ใช่เสื้อหรอ
ถูกต้อง
ก็จะเป็นเสื้อ เสื้อฝาเพราะว่ามัน ถ้าเกิดเพราะว่าตอนนี้เราก็มีแล้ว
มีแล้ว
ของเสียชัด
ถูกต้องครับ
อ่าเดี๋ยวเราเราไปเอาให้ดู
อ๋อเดี๋ยวพวกชุดใบวงใบวาวแคมเลยด้วย
เออไปไปเอาไม้ดูได้ไหม ของเสียชัดอยู่ไหน
อยู่ในบ้านต้องรื้อว่ะ
ต้องดูดูเนี่ยมันบอกพี่ว่ามันมีชุดอันนี้ครบนี่
ใช่แต่ผมเก็บไว้หมดเลย
ชุดหัวครบเลย อ่าแล้วก็จะยกชุดของเสียชัดมาทั้งหมด มันใส่ได้เลยอ่ะ
ใช้ไม่ได้หยอกหยอก
หยอกหยอก ก็เดี๋ยว ประมาณนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเพราะว่าเรืออย่างอื่นล้างเอา
ใช่
มันไม่ค่อยมีปัญหา
แต่เป็นผมจะจัดห้าหกวาล์วเดิมเลยเนี่ย
ไม่ได้แล้ว ชุดของเสียชาเลยนะห้าสี่
ขวานห้าหกเลย
ห้าสี่พอห้าสี่พอ
เฮ้ยห้าหกวาล์วเดิมห้าหกวาล์วเดิม
คาบูเดิม แล้วก็คัดอ่าคัด
ขัดหน้านี้เดี๋ยวเปลี่ยนเจดีใหม่
ไอตัวนี้เดี๋ยวมีมาให้มีมีเขาเรียกอะไรเฉพาะชามมาเอาไปยามเอา
โอเค อ๋อไปย้ำหมุนใหม่เดี๋ยวย้ำหมุนใหม่
แล้วส่วนไอตัวนี้
ก็ยังมีอยู่
ไอตัวนี้ยังถือว่าได้ไหม
นิดนึง ใช้ได้เปลี่ยนก็ดี
แต่ว่าเดี๋ยวมีอันนี้มาให้
พาคัด
ผ้าคัดอย่างเดียวแต่ใช้
ของเดิมมา
เสื้อเดิม
ได้
อ่าได้โอเคนะ อันนี้ จะล้างกับอะไร น้ำยาของตัวเอง
เหลือจะเอาสอจอไปผมนะ
<laughs> ถอดจองหมดแล้วถอดจองหมดแล้ว ก็อันนี้ก็เดี๋ยวล้าง
ทดสอบดิทดสอบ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 ไหมทดสอบไหม
ทั้งหมดอ่าทดสอบนะอ่า
ทดสอบไหมทดสอบไหม
ทดสอบรอบที่สามนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ของดีมันต้องมันต้องแบบ
อันนี้เดี๋ยวถ้าวางจำหน่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวประกาศนะ
ได้
แต่ยังไม่ประกาศเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้านใหม่ก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปเปิดร้านเป็นทางการก่อนนะ
เปิดร้านก่อน เออแล้วค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกับน้ำยานี้แน่นอน
ตั้งขายเลยหน้าในตู้กระจกเลยบอกว่าจะตั้งขายเลย
อืม เนี่ยดูดู
มันให้มันแบบ ไอเหนียวก่อนอะไรอย่างงี้ นี่แค่มือนะ อ่ะ
ยังไม่แปลงนะเนี่ยยังไม่แปลงนะ
เออเดี๋ยวน้ำเปล่าราดดูด้วย
อ่าน้ำน้ำราดเลยนะ
เดี๋ยวถูเสร็จก่อนเดี๋ยวน้ำเปล่าราดโชว์ด้วยเดี๋ยว
ก็น้องเกียร์ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้น้องเกียร์มี อ่ามีฝาก Facebook ไหม
เฟซเดิมครับไม่ต้องห่วง
เฟซเดิมครับไกรวิทย์ขนมเอ้ยแต่นี่ช่องใหม่ไง
ช่องใหม่
ต้องบอกใหม่เออช่องเก่าบินแล้ว
เออก็เออเออก็เกียร์เลสซิ่งจบเออเออ
<laughs> ไกรวิทย์ขนมเกียร์เลสซิ่ง TikTok อะไรนะ
เกียร์เลสซิ่งเหมือนกัน
เกียร์เลสซิ่งนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาให้ดู พี ซี เกียร์เลสซิ่ง ว่า
เวอร์ชันใหม่รอบ
เวอร์ชันใหม่
ไฟหน้ามาแล้วเดี๋ยวทำใส่ใหม่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวเกียร์เลส พี ซี เกียร์เลสซิ่งนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดูน้ำยาก่อนครับมาดูดูปิดคลิปปิดคลิปอ่ะ
ถ่ายไหม
เป็นไง ขาวสะอาด อันนี้ยังไม่แช่ดีนะ
อืม
แค่แบบขัดบางๆอ่า
มันต้อง บางๆเบาๆ เดี๋ยวจะแช่สักคืนนึงนะโอ้โหแม่งฝังลึกนี่น่าจะหมดเลย
อืม
มันเปลืองไงแต่ว่า
ใช่ โอเค
เป็ดโปตัดปัญหา
เอ่อต่อมาเป็นโป
เออ
แล้วแม่งมีกลิ่นคือขี้เกลือ <laughs> เออ
ฉุนด้วยนะฉุนด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แค่อะไรวะ ไปดูดิดูดิ